สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวโสภิตาแสงกล้านะคะ วันนี้จะมาไขข้อสงสัยในหัวข้อที่ว่าทำไมคนหูหนวกถึงพูดไม่ได้นะคะ ต้องขออนุญาตเกริ่นก่อนเลยนะคะว่าการพูดของมนุษย์นะคะเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนมาก ซึ่งเกี่ยวข้องกับการรับรู้เสียง การประมวลผลข้อมูลเสียง และการผลิตเสียงผ่านอวัยวะต่างๆ การได้ยินเสียงนะคะเป็นปัจจัยสำคัญในการเรียนรู้การพูด โดยเฉพาะในช่วงวัยเด็กที่เป็นช่วงพัฒนาการทางภาษาและการสื่อสาร โดยเด็กนะคะเรียนรู้การพูดโดยการฟังเสียงจากคนรอบข้าง พวกเขานะคะจะเลียนแบบเสียงและคำพูดที่ได้ยินเพื่อสร้างคำศัพท์และพัฒนาการทักษะการพูด หากเด็กนะคะไม่สามารถได้ยินเสียงเหล่านั้น ก็จะส่งผลให้ไม่สามารถเรียนรู้การพูดได้อย่างเต็มที่ การได้ยินเสียงนะคะช่วยให้เด็กสามารถเรียนรู้วิธีการออกเสียงที่ถูกต้องและเข้าใจรูปแบบของภาษา เช่น จังหวะ เสียงสูงต่ำ และการเน้นคำ หากไม่มีการได้ยินนะคะ การพัฒนาเหล่านี้ก็จะมีความยากลำบากค่ะ ส่วนคนหูหนวกนะคะอาจมีปัญหาในการสื่อสารกับคนอื่น ซึ่งอาจทำให้เกิดการแยกตัวจากสังคมและขาดการฝึกฝนอย่างทางภาษาที่จำเป็น นอกจากนี้นะคะ พวกเขายังอาจไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือเพื่อนค่ะ บางคนนะคะที่หูหนวกอาจมีปัญหาทางกายภาพที่ส่งผลต่อการพูดค่ะ เช่น ความผิดปกติของกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องกับการออกเสียง หรือโครงสร้างของปากและลิ้นที่อาจทำให้ไม่สามารถผลิตเสียงได้อย่างถูกต้องค่ะ และคนหูหนวกนะคะสามารถพูดได้ค่ะ แต่คำพูดของพวกเขานะคะอาจจะแตกต่างจากคนหูหนวก เนื่องจากปัจจัยหลายประการนะคะ ดังนี้ 1 ค่ะ ประสบการณ์การได้ยิน ผู้พิการทางหูหลายคนนะคะไม่ได้รับเสียงสะท้อนเหมือนกับผู้ที่ได้ยินปกตินะคะ ซึ่งทำให้การพัฒนารูปแบบของการพูดและน้ำเสียงให้สอดคล้องกับบรรทัดฐานของภาษาพูดเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับพวกเขา 2 ค่ะ การพัฒนาการพูดนะคะ ผู้ที่หูหนวกตั้งแต่กำเนิด หรือผู้ที่สูญเสียการได้ยินตั้งแต่ยังเล็ก อาจไม่ได้รับข้อมูลเสียงในระดับเดียวกันกับเด็กที่หูหนวกปกติ ซึ่งอาจส่งผลให้การพัฒนาทักษะการพูดนะคะ มีปัญหาค่ะ 3 ค่ะ วิธีการสื่อสารนะคะ ผู้พิการทางหูหลายคนใช้ภาษามือเป็นวิธีการสื่อสารหลัก ภาษามือเป็นภาษาที่สมบูรณ์และสมบูรณ์ในตัวของมันเอง และบางคนอาจเลือกใช้ภาษามือโดยเฉพาะ หรือชอบใช้ภาษามือมากกว่าภาษาพูด 4 ค่ะ ความแตกต่างของแต่ละบุคคล เช่นเดียวกับผู้ที่สามารถได้ยินเสียง ผู้ที่หูหนวกมีความสามารถในการพูดที่แตกต่างกันมาก บางคนอาจพูดได้ชัดเจนและคล่องแคล่ว ในขณะที่บางคนอาจพูดได้ยากกว่า ซึ่งอาจขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการ เช่น อายุในการเริ่มหูหนวกนะคะ การเข้าถึงการบำบัดและการพูด และความชอบส่วนบุคคลค่ะ และปัจจัยสุดท้ายนะคะ คือปัจจัยทางวัฒนธรรมค่ะ ชุมชนคนหูหนวกนะคะ มักยอมรับภาษามือและวัฒนธรรมของคนหูหนวก ซึ่งสามารถส่งผลต่อการตัดสินใจของแต่ละบุคคลเกี่ยวกับคำพูด บางคนอาจให้ความสำคัญเกี่ยวกับภาษามือเป็นรูปแบบการสื่อสารหลัก ในขณะที่บางคนอาจใช้ภาษาพูดและภาษามือร่วมกันค่ะ สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณค่ะ